รีวิวฟีลาโน่นะครับ 115i นะครับผมตัวนี้ปี 55 นะครับ ภาษี 63 นะครับผม ก็จะคันนี้ก็สวยๆอยู่นะครับ ตำหนิก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับคันนี้ นะครับตำหนิก็จะมีบังโคลนหลังนะครับ เจ้าของเดิมเขาไปตัดออกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัดออกทำไมเหมือนกันนะครับ เราจะไปเปลี่ยนใหม่ก็ไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ปกติมันจะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ปกติตัวนี้ ก็เปลี่ยนใหม่ไม่กี่บาทหรอกครับ ตัวนี้ตัวบังโคลนเฉยๆนะครับ สภาพ ฝั่งนี้ก็จะมีรอยถลอกตามการใช้งานนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ นะครับ นี่ก็เป็นรอยคราบอะไรคราบสติกเกอร์นะครับ เนี่ย คราบสติกเกอร์คราบรอย เจ้าของเดิมเขาลอกออกแล้วมันเป็นรอยนะครับ เนี่ยครับ ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ล้อแม็กทองทองเลยนะครับ ล้อแม็กสีทองนะครับ ล้อแม็กแท้นะครับ ของเดิม ติดรถนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมี รอยถลอกตรงนี้นะครับ นี่ครับรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ สวยนะครับ โดยรวม นี่ครับ โดยรวมยังสวยนะครับ ครับมีตรงนี้นะครับ รอยร้าวนิดนึงนะครับ นี้นะครับ นอกนั้นปกติหมดทุกอย่างครับคันนี้ นะครับ ไม่ 90,000นะครับ แต่เครื่องนี้ฟิตใหม่แล้วนะครับผม แค่ไม่สูงเฉยๆนะครับ เพราะว่า รถที่ผมนี่ไม่มีการกอไม้นะครับ ซื่อสัตย์ตลอดนะครับ ไม่เยอะก็คือไม่เยอะครับ ไม่เยอะแต่สภาพยังดีนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ทุกอย่างนิ่มหมดนะครับ ทุกอย่างยังสมบูรณ์นะครับผม เพราะว่า ก็เครื่องก็ฟิตมาให้ใหม่แล้วนะครับ ต้องกำเบรกหลังด้วยนะครับ ต้องกำสองข้างนะครับ <laughs> นะครับ เครื่อง นิ่มไหมครับ นิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย มีแต่เสียงเบาะนี่แหละครับ เสียงเบาะสะเทือนนิดนึงนะครับ เงียบๆเลย นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟติดครบเลย นะครับ ตัวนี้จะมี ไฟ จะมีไฟตัวนั่นนะครับ ไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ ในตัว นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟฉุกเฉินในตัวนะครับ ตัวนี้ จบๆนะครับ ไฟระบบไฟอะไรก็ใช้ได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ สวยๆจบๆเลยนะครับ ครับแล้วก็ไม่มีตรงนี้นะครับ ฝาปิด เลขตัวโครงนะครับ ฝาปิดเลขโครงนะครับ ตัวนี้ ก็เบิกใหม่ใส่ได้ครับ แผ่นไม่กี่บาทครับ เพราะว่าขายราคาไม่แพงนะครับคันนี้ตัวเอกสารนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเอกสารมีแต่เล่มนะครับ แต่โอนได้นะครับ แต่ต้องโอนกับทางร้านนะครับ ผม ต้องให้ผมโอนให้อย่างเดียวนะครับ ผมโอนให้ก็ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ผม นะครับ แต่ว่า ตัวรถแล้วก็รวมค่าโอนเนี่ย ก็จะถูกกว่าซื้อที่อื่นแล้วครับสำหรับตัวนี้ การันตีได้เลยว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ ราคาตามตลาดก็จะ 20,000 กว่าครับ 20,000 กว่าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ อยู่กับผมนี่ ต่ำกว่า 20,000 เยอะครับ นะครับ รวมโอนรวมอะไรแล้ว เพราะว่าคันนี้มันมามีแต่เล่มนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถ้าจะโอนจริงๆเนี่ย ก็ต้องให้ผมโอนให้อย่างเดียวนะครับ ว่าถ้าลูกค้าเอาไปมันไม่สามารถโอนได้นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ หรือว่าจะซื้อ มีแต่เล่มก็ได้ครับ ผม สะดวกเมื่อไหร่ค่อยให้ผมโอนให้ อันนั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม ครับ สนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับผม หรือว่าก็จะแอดไลน์ก็ได้หรือแอดเฟซก็ได้นะครับ ที่อยู่ก็ตามด้านล่างที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม นะครับ ใสๆทุกอย่างนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับคันนี้ ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม